เอาดีอาจารย์เอสอนมาเลยครับ
มวยมา23คนไม่ได้จับเลย
บ่นอะไรเดี๋ยวนี้
เอา
บ่นอยู่
ยูทูบเบอร์
ครับบ่นอยู่นั่นแหละ
ตื่นเช้า
ตื่นเช้าหน่อยดิ
วิ่งเช้าๆหน่อยนะ
ผมตื่นเช้าอยู่แล้วอาจารย์
โอ้นี่กี่โมงแล้วเพิ่งพาลูกมาวิ่ง
ผมตื่นตั้งแต่ตี 5แต่มันตื่น6 โมง
แล้ว
<coughs> จมยังเดี๋ยวนี้
จมให้นักมวย
จมให้นักมวยนักมวยเป็นไรพี่
ฮะ
เป็นไร
มาวิ่งช้า
เอามาวิ่งช้าตี 4พอไหมพรุ่งนี้
ตี 4
ตี 4สวนยังไม่เปิดนะ
เดี๋ยวขยับไป
นี่เป็นอาจารย์ปัจจัยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆที่สวนนะครับ อาจารย์สอนก็นานๆจะออกมาทีนะครับอาจารย์สอนส่วนมากจะเฝ้าค่ายนะครับ อาจารย์สอน
ไม่จำเป็นไม่ออก
ไม่จำเป็นไม่ออกงานนะครับ
อะไร
เราไม่เคยมาเช้ามาทำไม
โอ้มารอแต่ตี 4:30
มาทำไม
เบียร์ปกติไม่ค่อยออกงานนี่อาจารย์สอนเนี่ย
ใจมา
ก้าวหน้ายามีนะครับ
ตี 4:30
ยามีนช่วงนี้ก็ใกล้จะชกแล้วนะครับยามีนใกล้แล้วนะครับ
เย้ไปดิ
ครับผมเป็นบรรยากาศเช้าๆที่สวนนะครับสวนเฉลิมพระเกียรติ สะพานพระรามเก้านะครับ อากาศดีครับช่วงเช้า
6-7 รอบ
เดี๋ยวฝากเขียนด้วย
มาก็เซ็นชื่อเซ็นอะไรนะครับ
จะฝากเขียน
มากันเช้าๆหน่อยดีเบียร์ พี่สอนบอกว่าทำไม มากันสายขนาดเนี้ยพี่สอนแกมารอตั้งแต่ตี 4แล้วเนี่ยนะพี่สอน
4:30
ตี 4:30อ่ะ
รอก้าวหน้า
รอก้าวหน้ารอยามีน
บ้านเพิ่งมาถึงก็คือมานี่เลย
เจ้าอินซีนะครับ
เสาร์นี้จะ
เสาหน้าใช่ไหม
เสาร์หน้าติดปีกบินแล้ว
เสาหน้าติดปีกอย่างเดียวนะครับสั่งติดปีกนะครับ อินซีเสาหน้าติดปีกอย่างเดียวนะเสาหน้าติดปีกอย่างเดียวเลยเข่าบิน ต้องชนะนะครับ ทำไมชนะนี่ก็เสร็จนะจบหมดโอกาส
สวัสดีครับ มาวานครับ
การเมืองหนักไป
อากาศดีครับ อ๋อไปแล้ว อ่ะสวัสดีครับพี่หลอง
ไม่ต้องไอ้ครับผม
โอ้วันนี้ตื่นเช้านะพี่
ตื่นเช้ามาออกกำลังกายหน่อยอ้วนมากครับเดี๋ยวเบาหวานกิน
กี่รอบพี่วันนี้กี่รอบ
วันนี้6ครับ
หกรอบไม่ใช่วิ่งนะเข้าห้องน้ำใช่ไหม
ไม่ครับคือวิ่งครับวิ่งประมาณ4
วิ่ง
รอบแล้วก็วิ่งด้วยเดินด้วย2เป็น6 ครับ
อ๋อเป็นหกรอบนะครับพี่หลองเอานิดนึงมา
เพราะว่าคุณครูซื้อรองเท้าให้ครับ
ไหนพี่โอ้คุณครูนี่ซื้อรองเท้า
ครับเพื่ออยากให้มาวิ่งออกกำลังกายหน่อยครับ
เท่าไหร่เนี่ยคู่นี้
คู่นี้ 6,900 ครับลด 5% ครับ
1,900 คุณครูดีดี
ครูดีครับ
คุณครูดีดี
เวลาผมใส่แล้วผมอยู่กับที่ไม่ได้ครับ
<laughs> ใส่แล้วต้องวิ่งใช่ไหมครับ
ต้องวิ่งครับ
ต้องวิ่งห้ามยืนอยู่เฉย
อยู่ไม่อยู่เฉยครับ
โอ้
จะให้พูดเรื่องอะไรครับ
เอานิดนึงเอามาเรื่องการเมืองนิดนึงพูดถึงสวหน่อย
โอ้เจ้าอยู่แล้วครับ
มันคืออะไรสวเนี่ย
อันนี้ผมสาบานผมไม่รู้จริงคำว่าสาเป็นยังไงแต่เขาเห็นเข้าไปดู TikTok อะไรออกข่าวหมดคำว่า คือว่าคัดค้านเหรอครับคัดค้านคำว่าสวคัดค้าน
สว
คัดค้านแบบว่าคนที่จะเป็นนายกอะไรนี่บ่
ครับ
ก็ไม่รู้เราเขาได้เรียกไปแล้วก็ให้เขาไปเถอะจะไปอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้เนาะ
มันย่อมาจากอะไรสวพี่หลองรู้ไหม
ไม่อยากพูดไม่ดีครับ เขาได้เลือกไปแล้วลองเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามาหน่อยครับผมพยายามนี่
เนาะ
ก้าวไกล ก้าวไกล
ก้าวไกลก้าวไกล
พยายามหน่อยครับพยายามเอาสิ่งใหม่ๆหน่อยอย่ามาคัดค้านเขาเลยลอง
นะ
โอ้คน
เปิดใจหน่อยเนาะ
ทั่วประเทศ
ก็ลองให้เขาได้ทำงานหน่อยเนาะ
เปิดใจให้เพิ่นแน่เปิดใจให้เพิ่นแน่
คนเป็น
เฮ้เฮ้
ครับผมนะก็ไม่มีอะไรหรอกครับก็
คนเป็นสิบสิบล้านใช่ไหมหรอ
ผมคนสิบสิบล้านเท่าที่เลือกเขา
เนาะจะมารออะไรคน 200 กว่าคนนะพี่หลองเนาะ
แต่จะมารอจะมาคัดค้าน โอ้หลายอย่างครับผม ใช้ไม่ได้ครับ
เนาะ
อย่าเป็นแบบนี้เลยเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามาบ้างครับ
ครับ
ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะครับ
แก้ว
พยายาม
พยายามแบบนี้นะดูท่าดูท่า ดูท่าดูท่าดูท่า
อะไรเนี่ยโอ้ยก้าวไกลก้าว
ก้าวไกลก้าวไกลก้าวไกลนะครับ
ขอเมื่อยขอเมื่อยครับ
เอา
ก็ไม่มีอะไรมากมายก็ฝากสิ่งใหม่ๆเข้ามาในประเทศเราหน่อยครับ
เนาะ
ในการคิดในการที่เขาจะดำรง เผื่อหลายๆอย่างเผื่อยาเสพติดมันจะหมดด้วย
ครับผม
ขออย่างเดียวเนี่ย ตอนนี้มันเยอะมาก
เยอะมาก
มันราคาแค่10 บาท20 บาท
ใครก็
มันจะทำให้
ลูกหลานเรา
ลูกหลานเรามันจะวุ่นวายครับ
ไม่มีอนาคตเลยนะพี่น้องพี่หลอง
โอ้โห10 บาท20 บาทอย่างเงี้ย มันมีที่ไหนอ่ะ ต้องจับได้ต้อง <coughs> จับได้ ตัวอย่าให้มีเลย
รอให้เขาได้ทำงานหน่อยเนาะพี่หลองเนาะ
ครับ ลองให้เขาทำงานก่อน
ครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นจาก
ครับ ความคิดเห็นไม่คิดเห็นไม่พูดอะไรมากครับลองพยายาม
พี่หลองนะครับ ขี่กระตือกแท้ว่าท่ายางไหม
ขี่ข้างทางอยู่เดียว
ขี่กระตือก
<laughs> โสภาเย่
เย่ ครับผม
อ้าวครับ
ได้สิเป็นเมืองสวงแบเบอร์อยู่แล้วดีครับดีครับดีครับ
ว่าตอน10ไม่ลองเนี่ย
ฮะ ตอน10ไม่ลองพี่เตะบอลอยู่ เป็นรองถึง10 กว่าหนึ่งเลยใช่ไหม เป็นเมืองสวงเมื่อคืน
เจ็ดโมงสอง
เตะบอลอยู่พอดีก็เลยไม่
อ๋อไอ้นี่
ได้ลอง